สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้ก็กลับมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับ Top สิบเอ็ด แล้วก็ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Top สิบเอ็ด กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe แอดมินต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับอยากให้แอดมินทำคลิปเกี่ยวกับตัวไหนนะครับที่เกี่ยวกับ Top สิบเอ็ด ก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับช่วงนี้จะมีกิจกรรมวิดีโอ drill นะครับวิดีโอฝึกฝนนะครับมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตนักเตะนะครับ ได้อัพพลังของนักเตะขึ้นไปนะครับจะมีให้เลือกสามตัวนะครับก็ตั้งแต่กอง หลังกองกลางแล้วก็กองกองหน้านะครับ trick นิดนึงครับแอดมินจะแนะนำนิดนึงนะฮะ trick ส่วนตัวของแอดมินก็จะเพิ่มให้นักเตะคนที่เป็นนักเตะเป้าหมายที่เราต้องการใช้ยาวๆนะครับอย่างเช่นแอดมินก็เลือกนักเตะคนนี้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีก็ให้แต่คนนี้มาโดยตลอดนะครับเหตุผลที่ต้องให้กับคนนี้เพราะว่าเราต้องการใช้งานเขายาวๆนะครับด้วยทักษะที่ มีทักษะเปิดถึงสิบ สิบสามนะครับสิบสามทักษะปิดแค่ทองทักษะเองก็คือ crossing กับเอ่อ เติมเกมรุกนะครับเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ย มันเป็นภาษาเมนูภาษาอังกฤษนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะขอเปลี่ยนเป็นเอ้ย กดผิด ขอเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยนะฮะนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะฮะต้องเข้าไปที่ ต้องเข้าไปที่เดิมด้วยนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับเมื่อกี้กดผิดนะฮะเปลี่ยนภาษา อังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับแบบนี้นะครับรอนะครับ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของวิดีโอฝึกฝนนะครับแอดมินก็เลือกที่จะให้นักเตะคนเดียวเพราะนะฮะเพราะเพราะว่าเพราะว่านะครับเดิมแล้วนักเตะคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นนักเตะที่แอดมินปั้นมาจากสถาบันฝึกเยาวชนซึ่ง ก็ปั้นมาด้วยเจ็ดดาวนะฮะตอนนั้นนะฮะแต่ปัจจุบันน่ะด้วย ผ่านขึ้นมาเล่นเลเวลสูงขึ้นมันก็จะ โดนตัดดาวไปเรื่อยนะครับ การที่มันโดนตัดดาวลงไปนะครับ ก็ต้องมาเพิ่มในเรื่องของทักษะต่างๆการที่จะเพิ่มทักษะมันทำได้ สองสาม แบบนะครับแบบแรกก็คือเพิ่มดื้อๆเลยโดยใช้ผู้ฝึกสอนส่วนตัวนะฮะแบบที่สองก็คือการฝึกฝน ฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับมันก็จะเพิ่มของมันอันที่สามก็คือให้ลงเล่นบ่อยๆนะครับอันที่สี่นะครับก็คือวิดีโอฝึกฝนที่แอดมินกำลังจะพูดถึงนี่แหละนะครับ โดยวิดีโอฝึกฝนเนี่ยเราก็ไปเลือกนะครับทักษะที่เราต้องการเพิ่มให้กับคนนี้นะครับก็คือรุกก่อนแล้วมันจะทำการสุ่มนะครับสุ่มเลือกนะครับจะมีคูณหนึ่งคูณสองคูณห้าแล้วก็สูงสุดคูณสิบนะครับอย่างเช่นสุ่มได้จบสกอร์นะครับอาจจะเป็นคูณหนึ่งคูณสอง สาม สี่ ห้าคูณสิบสูงสุดก็คือคูณสิบนะครับต่อครั้งนะครับต่อต่อครั้งนะครับแล้วก็ สามารถดูได้สี่ สี่ครั้งนะครับในในแต่ละช่วงนะครับแต่ละช่วงจะห่างกันประมาณแปดชั่วโมงนะครับแปดชั่วโมงวันหนึ่งจะดูได้สามสูงสุดคือสาม สามครั้งนะครับสามช่วงนะครับก็คือห่างกันแปดชั่วโมงถ้าเพื่อนๆจัดการดีๆนะครับอาจจะดูได้เต็มประสิทธิภาพเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเข้าไปลองดูแล้วก็เข้าไปลองเล่นดูนะครับในการอัพให้กับ ทีมของตัวเองนะครับสำหรับทีมของแอดมินนะครับผ่านไปแล้วตอนนี้สิบนัดนะครับ ก็ชนะรวดสิบนัดเลยนะครับเก็บมาสามสิบแต้มเต็มนะครับผู้เล่น ดาวซันโวก็ยังเป็นคนนี้เลยนะครับคนที่เราพูดถึงนี่แหละนะครับที่มี ที่แอดมินพยายามเติมความ การยิงการจบสกอร์อะไรต่างๆถ้าได้มาแอดมินก็จะจบตรงนี้เลยครับให้กับเขาไปเลยนะครับ ก็จะเป็นผลดีนะครับ นะฮะ ช่วยทำประตูสูงสุดก็อับดุลกานีนะครับอัลละอัลลออับดุลกานีนะครับ ก็จ่ายแอสซิสต์สูงสุดนะครับนะแต่ก็ยังไม่มีรางวัลให้ไม่เหมือนกับ คนที่เป็นดาวยิงสูงสุดนะครับจะมีรางวัลให้นะครับก็คือมีค่าทักษะการจบสกอร์บวกสามสิบตอนจบฤดูกาลนะครับบวกพักผ่อนอีกกล่องพักผ่อนอีกสิบกล่องนะครับ จริงๆแอดมินก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าน่าจะมีรางวัลให้กับคนที่เรตติ้งสูงสุดแล้วก็ช่วยทำประตูอาจจะเป็น ถ้าเป็นนี่ก็ถ้าเป็นช่วยทำประตูก็น่าจะเป็นสไตล์ เรื่องของ ทักษะการจ่ายบอลน่าจะให้เขาเยอะๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แอดมินเคยพูดถึงแล้วส่วนคนที่เรตติ้งสูงสุดเนี่ยให้อะไรก็ได้ครับน่าจะเป็นเรื่องของอะไรเดียความ ความฟิตเหรอหรืออะไรก็ตั้งก็ว่าไปนะครับสำหรับคนที่เรตติ้งสูงสุดนะครับแต่ก็ยังไม่มีให้นะครับมีให้แค่คนเดียวก็คือคนนี้ครับดาวยิงสูงสุดนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในถ้วยอื่นๆก็อ่าแอดมินไม่ค่อยเน้นในถ้วยอื่นๆนะครับก็ แข่ง ไปรอบแบ่งกลุ่มก็นะครับนี่ครับไม่ค่อยเน้นนะครับเพราะว่าเจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไปเน้นในถ้วยลีกนะครับส่วนถ้วยคัพนะ ถ้วยคัพ ถ้วยคัพนี่น่าจะไม่มีแล้วถ้วยคัพก็น่าจะไม่ไม่เน้นเท่าไหร่นะก็ตกรอบไปแล้วนะครับแอดมินไม่ค่อยเน้นนะครับเนื่องจากกล่องมีน้อยนะครับเราต้องเน้นเฉพาะถ้วยที่เรามีความหวังนะครับในฤดูกาลนี้สำหรับตัวแอดมินนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีกล่องเยอะๆก็โอเคละครับสามารถเน้นได้หลายหลายถ้วยนะครับก็ว่ากันไปนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปอ่า ส่องส่องดูนะครับในช่องทางของ YouTube นิดหนึ่งนะครับว่ามีเพื่อนๆทักทายอะไรกันเข้ามาไหมนะครับ สอบถามกันเข้ามาหรือเปล่านะครับบอกว่า user เจ เอช ครับบอกว่าแอดมินครับทำไมทีมเราระดับขึ้นสูงแล้วผู้ ฝึกผู้เล่นไม่พัฒนาเหมือนตอนมีเลเวลน้อยๆครับ ด้วยด้วยอายุมันจะเยอะขึ้นนะครับพออายุเยอะขึ้นของนักเตะนะครับมันจะ ทำให้การพัฒนามันอาจจะช้ากว่าอายุ อายุน้อยๆอย่างสิบเจ็ด สิบ แปด สิบเก้าเนี่ยมันจะขึ้นเร็วนะครับแอดมินก็สังเกตอยู่นะครับอันนี้ติดที่ด้วยเรื่องของอายุนะครับ ก็ขอบคุณคุณ เจ เอช ทู มากนะครับที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์นะครับบอกว่าแอดปั่นตัวนักเตะแบบเดียวหรือแบบกลุ่มดีกว่ากันครับ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆมีกล่องเยอะนะต้องบอกอย่างนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนมีกล่องเยอะนะครับสามารถปั่นเดี่ยวได้นะครับสามารถปั่นเดี่ยวได้แต่ถ้าเพื่อนๆมีกล่องไม่เยอะกล่องเขียวไม่เยอะนะครับมีทรัพยากรน้อยก็ปั่นเป็นกลุ่มก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับมันดีคนละแบบนะครับถ้าปั่นเดี่ยวมันก็เจาะจงไปเลยอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ ส่วนใหญ่แอดมินก็ไม่ได้ปั่นเดี่ยวนะแอดมินก็ปั่นเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าด้วยทรัพยากรของเรากล่องเรามีน้อยนะครับคุณ user ยู อาร์ นะครับ user ดี เอส บอกว่าหากิวนะหากิว เข้าครับอยากเอ่ออยากมีเพื่อนครับอ่าโอเคนะครับก็ใครที่เอ่อมีนะครับสมพันธ์ว่างอยู่นะครับก็สามารถมาประชาสัมพันธ์ได้นะครับใน ช่อง YouTube ของแอดมินนะครับอ่าใต้คลิปนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีสมพันธ์อยู่แล้วต้องการเพื่อนนะครับก็สามารถมาโปรโมทกันได้นะครับ เพื่อคุณ user ดี เอส นะครับจะได้เข้าร่วมทีมด้วยนะครับ อีกนิดนึงนะถ้าจะให้ดีนะถ้าจะหาหาเพื่อนหากิวเข้านะครับ อ อยากให้ ให้เพื่อนบอกรายละเอียดของทีมตัวเองนิดนึงว่าอยู่อะไรประมาณกี่ดาวอะไรประมาณนี้นะฮะคือ คุณภาพประมาณไหนนะครับเผื่อให้เพื่อนๆเขาเขาชวนเขาเชิญนะครับอ่า ก็บอกคร่าวๆก็ได้ครับห้าดาวหกดาวอะไรก็ว่าไปนะครับคุณภาพ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปนะครับ เอ่อคุณชัยวัฒน์บอกว่าจ่าฝูงยาวๆครับแอดอ่ายินดีด้วยนะครับใครที่รั้งจ่าฝูง อ่าแบบแอดมินนะครับก็ เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ลุ้นนะครับลุ้นที่จะเป็นแชมป์นะลุ้นที่จะเป็นแชมป์อีกสมัยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะฮะคนที่กำลังลุ้นแชมป์เหมือนแอดมินก็ขอให้ได้แชมป์นะครับประสบความสำเร็จนะครับได้แชมป์หลายๆถ้วยกันเลยนะครับคนที่เคยได้หลายๆถ้วยก็อยากให้ได้ทุกฤดูกาลนะครับผม ช่วงนี้นะครับแอดมินกำลังลุ้นนะฮะในเรื่องของ เกมรับโทเค็นคูณสองนะครับว่าแอดมินกำลังลุ้นให้มันไปถึงเอ่อ เลเวล ห้าสิบนะครับสำหรับเกมที่แอดมินเล่นอยู่นะครับคือเกมเอ่อ Blackjack นะฮะ Blackjack ยี่สิบเอ็ดนะฮะเนี่ยครับเกมนี้ตอนนี้ คือมันลุ้นไปเนี่ยครับตอนนี้แอดมินอยู่ กำลังจะถึงเลเวล ห้าสิบ แอดมินจะได้ สามร้อยห้าสิบสอง โทเค็นนะครับ จะได้อีก สามร้อยห้าสิบสอง โทเค็น และแอดมินก็จะลุ้นให้ถึง เจ็ดสิบ นะครับ เพื่อที่จะได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด โทเค็น แล้วก็ลุ้นไปอีกนะครับ ให้ถึงเลเวล เก้าสิบ เพื่อที่จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ โทเค็น ก็มาร่วมลุ้นกับแอดมินไปด้วยกันนะครับ เพราะยังเหลือเวลาอีกเยอะครับ อีก ห้าสิบสี่ วันนะครับ อีก ห้าสิบสี่ วันนี่ก็คือเล่นกันข้ามเดือนกันเลยนะครับ สองฤดูกาลกันไปเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่มฤดูกาลนะครับ แอดมินเพิ่งเล่นไปได้ ห้าหก วันเองนะครับ ตอนนี้มาถึงเลเวล สามสิบ แล้วนะครับ รับโทเค็นไปก็นะสองร้อยเจ็ดสิบ โทเค็นแล้วนะครับ นี่บทสรุปอยู่ตรงนี้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ โทเค็นนะครับ จริงๆเขาให้ถึง สามพัน โทเค็นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ก็ลองลุ้นกันนะครับ ใครที่ต้องการเกมเอาไปเล่นรับโทเค็นคูณสองนะครับ ช่วงโทเค็นคูณสองให้เข้ามาโหลดเกมนี้เลยครับ Blackjack ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเนี่ยครับโลโก้มันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าใครถ้าใครเจอโลโก้แบบนี้แล้วก็ให้โทเค็นเยอะๆแบบนี้รีบเข้าไปเล่นเลยครับ ไม่มีข้อจำกัดอะไรนะครับ ไม่มีข้อจำกัดอะไรต้องเติมเงินต้องทำอะไรไม่มีครับ คือทำตาม ทำตามกติกาที่เขาบอกเท่านั้นเองนะครับ ไปให้ถึงเลเวล เก้าสิบ นี่ก็คุ้มแล้ว นะมีเวลาเล่น สอง เดือนนะครับอ่า แต่ก็ต้องใช้ทักษะของตัวเองหน่อยนะครับสำหรับคนที่เล่นโป๊กเกอร์หรือเล่นอชอบเล่นแบบนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยทักษะของตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ใกล้จะถึงเลเวล ห้าสิบ แล้วนะครับ อยู่เลเวล สี่สิบเก้า แล้วนะครับ นะในวัน สอง วันนี้น่าจะถึงเลเวล ห้าสิบ นะครับ ถ้าถึงเลเวล ห้าสิบ เมื่อไหร่ก็เนี่ยรับไปเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบสอง โทเค็น บวกกับโทเค็นที่แอดมินมีอยู่นะครับ ห้าร้อย กว่าโทเค็นก็เกือบจะ แปดร้อย โทเค็นไปแล้วนะอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ลองเข้าไปส่องดูนะครับ ลองเข้าไป แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้อ่าอย่าเพิ่งเข้าไปโหลดตอนช่วงปกติแบบนี้นะครับ ให้ให้มีสัญลักษณ์โทเค็นคูณสองมาก่อน มันจะคุ้มกว่านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบปะกับเพื่อนๆนะครับ มาทักทายเพื่อนๆอัปเดตนะครับ ในเรื่องราวของ Top Eleven เพียงเท่านี้ก่อนครับ ระยะเวลาสั้นๆนะครับ อยากจะมาทุกวันนะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผู้จัดการทีมทุกคนทำทีมให้ประสบผลสำเร็จได้แชมป์กันเยอะๆมากมายนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ